กรอบไม่กรอบมาฟังเสียงกัน อืม อร่อยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์จะพาไปดู วิธีการทอดด้วงสาคูให้กรอบนะคะ นี่จะเป็นการทอดครั้งแรกนะคะ สังเกตดูนะคะ น้ำมันจะน้อยเนาะ เมย์ใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวนะ เหมือนเป็นการทอดเพื่อรีดน้ำในตัวของด้วงสาคูออกนะคะทุกคน สังเกตว่าบางตัวก็จะพอง บางตัวก็ไม่พองนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไป รอบที่สองจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ แค่นี้พอค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ด้วงสาคูลงไปนะคะ พอเราใส่ลงไปด้วงก็จะพอง เริ่มพองนะคะ พองทุกตัวเลย ก็จะค่อยๆเริ่มพอง เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนมันกรอบอะค่ะ ต่อไปเมย์จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ก็คนคน จะใส่ใบมะกรูดหรือว่าใส่ใบเตยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของ ทุกคนเลยนะคะ นี่สังเกตดูปากด้วงนะคะ เมย์จะตัดปากเขาออกนะคะ ตัดเพื่อเวลาทอดอะค่ะ มันจะไม่แตก ถ้าเราไม่ตัดออกอะมันจะแตก น้ำมันกระเด็นใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทอดไปจนมัน เหลืองนะคะ เหลืองแบบเหลืองไปเหลืองเหลืองทองทองเลยอะค่ะ แบบนี้กรอบแล้วค่ะ เราก็จะตักออกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ตักออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปปรุงรสกัน นี่เลยผงปรุงรส เราก็ใส่ไปตามชอบ หรือว่าใครจะใส่ซีอิ๊วขาว หรือว่า ซอสภูเขาทองก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ คลุกเคล้า ให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ